จริงๆมันมี power body อยู่ด้านนอกด้วย แต่ผมยังไม่เก็บดีกว่าเนื้อหามันจะได้ ไม่ทับกันนะครับ เดี๋ยวออกมาอีกทีหนึ่งค่อยว่ากัน นี่ไง น่าจะมาถึงชั้นที่ 10 แล้ว เรื่องแรกเรื่องอะไรผมก็เอาแค่นี้แหละ คงจะไม่ได้เอาอะไรเยอะ ยังไงเดี๋ยวผม เคลียร์กระเป๋าสักนิดหนึ่งก่อนละกัน ที่จะต้องใช้ก็น่าจะเป็น แบบนี้ตามจัดวาง ก็โยน 4 ก้อน เดี๋ยวดูก่อน ก็โอเค น่าจะไม่พลาดละ มาทำเหตุการณ์ต่อครับ นี่คือชั้นที่ 10 นะครับ แล้วก็มีทางเข้าไปในถ้ำอีก นี่ไงก็ได้ปลาในตำนานแล้วนะครับ ก็เป็นปลาดุกครับ เช็คแบบนี้ นี่ครับก็ได้ 3 ตัวละ จริงๆผมทำได้ภายในวันเดียวอยู่นะครับ แต่ว่ามัวแต่ เรื่องครัวนี่แหละ ก็เลยไม่ได้ทำอีกตัว ก็จะครบภายในวันนี้แหละ <laughs> ก็ไม่เป็นไร ก็เอาไว้ทีหลังจะได้มีเนื้อหาแบ่งให้ทำในเรื่องอื่นบ้างนะครับ โอเคก็ออกไปครับ